จากที่นายกอนุทินได้ลงพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาและประกาศกำหนดไทม์ไลน์เร่งฟื้นฟูพื้นที่หลังน้ำลดนะครับโดยกำหนดว่าภายใน เจ็ด วันประชาชนชาวหาดใหญ่ต้องได้กลับเข้าบ้านเรือนและภายใน สิบสี่ วันเมืองหาดใหญ่ต้องกลับมาสะอาดเหมือนเดิมครับโดยอุปสรรคหลักๆขณะนี้ก็คือระบบสาธารณูปโภคแม้ไฟฟ้าและประปาจะเริ่มทยอยจ่ายแล้วแต่ปัญหาเรื่องเบรกเกอร์ถูกไฟช็อตในบ้านทำให้ชาวบ้านยังเข้าบ้านไม่ได้นะครับก็ได้มีการสั่งการให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าเร่งซ่อมแซมโดยเร็วที่สุดนอกจากนี้ยังสั่งให้เร่งเคลียร์ขยะมูลฝอยที่มีจำนวนมหาศาลโดยอนุญาตให้ผู้ว่าและนายกเทศมนตรีจัดหาผู้รับจ้างขนขยะออกจากพื้นที่ได้ทันทีเพื่อเร่งฟื้นฟูความสะอาดของเมืองในส่วนของเงินเยียวยาได้มีการสรุปมาตรการสำคัญดังนี้ครับผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินเยียวยาตามหลักเกณฑ์คนละ สองล้านบาทสำหรับความเสียหายทุกหลังคาเรือนจะได้รับเงินเยียวยาเบื้องต้นโดยงบซ่อมแซมจากปภ.ไม่เกิน สี่หมื่นเก้าพัน บาทต่อครัวเรือนอันนี้คือในเบื้องต้นนะครับประกอบกับทางกระทรวงการคลังจะเร่งรัดเงินยืมดอกเบี้ยต่ำหรือว่าไม่มีดอกเบี้ยเพื่อเยียวยาและฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มเติมท่านนายกยืนยันว่างบประมาณเยียวยาได้อนุมัติเรียบร้อยแล้วและในวันนี้หนึ่งธันวาคมจะมีการประชุมครม.เศรษฐกิจเพื่อเร่งอนุมัติมาตรการที่เหลือและพร้อมดำเนินการจ่ายเงินส่วนที่อนุมัติได้ก่อนให้เร็วที่สุดภายในวันอังคารนี้ครับ